Fast Track Writing Research ทางลัดการเขียนวิจัยให้เร็วขึ้น ตอนที่ สาม ทบทวนงานวิจัย Literature Review
Literature Review แตกต่างจากการเขียน Introduction ตรงที่ เป็นการวิเคราะห์ วิจารณ์ และสังเคราะห์ งานวิจัย หรืองานวิชาการที่ผ่านมาว่า ใครทำวิจัยอะไร สิ่งที่ทำนั้นได้ผลอย่างไร และมีอะไรที่วิจัยนั้นยังไม่ได้ทำ
เขียน Literature Review ค้นหาคำตอบจากคนที่ทำก่อนเรา ตัวอย่างเช่น งานวิจัยเรื่อง ความชุกและปัจจัยที่มีผลต่อภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุ เขียนทบทวนงานวิจัยที่ผ่านมาในสองหัวข้อดังนี้ หนึ่ง. ความชุกของภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุ และ สอง. ปัจจัยที่มีผลต่อภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุ
สอง. การวิจัยเรื่อง การเปรียบเทียบผลลัพธ์การผ่าตัดแบบ A และ B ในผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม เขียนทบทวนงานวิจัยดังนี้ หนึ่ง. ผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม อธิบายว่ามีจำนวนมาก เป็นแล้วเจ็บป่วยมาก จำเป็นต้องรักษาให้เหมาะสม สอง. วิธีการรักษาผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม สาม. แบบ A และ B ในผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ตอนหน้าจะเป็นวิธีการเขียนวัตถุประสงค์